สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ เจอกันเหมือนเดิมครับกับผมสน เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้า นะครับ วันนี้ก็มาลุยฟุตบอลวันเสาร์นะครับที่ ยี่สิบแปด มกราคม ยังจัดกันเน้นๆเนื้อๆนะ บอลอังกฤษอาจจะวันนี้พรีเมียร์ลีกไม่มีเตะนะครับ ไปเตะเป็น เอฟ เอ ครับ ซึ่งก็ผมว่าความ จริงจังเนี่ยของบางทีทีมใหญ่เนี่ยอาจจะมี rotation เพราะนั้นก็หลีกทางไปวิเคราะห์พวกบอลบุนเดสลีกาเยอรมันรวมถึงฟุตบอลเซเรียอิตาลีดีกว่านะครับ
รับทรรศนะฟุตบอลแบบจัดเต็ม at ที บี แปดเก้า
วันนี้ไปดูคู่แรกครับเซเรียอาเวลาตีสองสี่สิบห้านะอตาลันต้าเจอซามโดเรียอตาลันต้าช่วงนี้ต้องบอกว่าฟอร์มกำลังขึ้นหม้อนะครับเพราะว่าก็สามารถชนะ ทีมอย่างทางด้านซาแนนิตาน่าได้ แปดสอง เลยนะครับแล้วก็มีชนะโบโลญญาได้ สองหนึ่ง ส่วนนัดที่แล้วก็บุกไปเสมอยูเว่แบบน่าชนะ สามสาม นะครับส่วนฝั่ง ซามโดเรียเนี่ยโหสามนัดหลังแพ้รวดนะครับแพ้อูดิเนเซ่แพ้ทางด้านเอมโปลีแล้วก็แพ้นาโปลีนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยผมว่าอตาลันต้ากำลังฟอร์มดีนะในบ้านน่าจะชนะได้แน่ๆแล้วก็มีลุ้นยิงขาดเพราะว่าเป็นทีมที่ยิงและยิงรัวยิงไม่หยุดนะครับตัวรุกอย่างทางด้าน รูทลันแมรินอฟสกี้นะครับแล้วก็เรียกได้ว่านักเตะกำลังหลักอย่างเชลมี่โบกานะครับรวมถึงอเดโมล่าลุกแมนกำลังฟอร์มดีเพราะนั้นผมว่าวันนี้เนี่ยน่าเชียร์อตาลันต้านะซามโดเรียน่าจะต้านได้ไม่อยู่ตลอด เก้าสิบ นาทีคู่นี้เจอกันมา สี่ครั้งหลังสุดอตาลันต้าชนะได้หมดเลยนะครับแล้วก็ชนะขาดด้วยซีซั่นที่แล้วชนะได้ สี่ศูนย์ นะครับเพราะนั้นเชียร์อตาลันต้านะครับส่วนอีกสองคู่เนี่ยก็ อย่าลืมนะครับใครชอบบทวิเคราะห์ดีๆแบบนี้ฝากกดติดตามช่องเราด้วยนะครับชื่อช่องว่าทางบอลนะทอทหารสระอางองูบอใบไม้ออ่างลอลิงทางบอลนะครับฝากกันด้วยแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับส่วนบุนเดสลีกาเนี่ยวันนี้สามทุ่มครึ่งทั้งสองคู่นะเกมระหว่าง แฮร์ธ่าเบอร์ลินกับยูนิโอนเบอร์ลินนะครับคู่นี้นี่เป็นดาร์บี้แมตช์กรุงเบอร์ลินนะแต่ว่าเป็นดาร์บี้แมตช์ที่ทางด้านแฮร์ธ่าเนี่ยรองบ๊วยนะครับมีสิบสี่แต้มเท่านั้นส่วนยูนิโอนเนี่ยโอ้โหรองจ่าฝูงมีสามสิบสามแต้มเป็นเกมที่ยูนิโอนดูเหนือกว่านะครับนัดที่แล้วก็ฟอร์มดีบุกชนะเบเมน สองหนึ่ง ส่วนแฮร์ธ่าเบอร์ลินนี่ก็ยับเยินนะครับแพ้คาบ้านกับวอล์ฟบวกไป ศูนย์ห้า ผมมองวันนี้เนี่ย ปิดประตูแพ้ได้เลยสำหรับยูนิโอนนะแล้วก็มีลุ้นเบียดชนะให้เชียร์ไปที่ทีมเยือนนะครับยูนิโอนเบอร์ลินนะครับส่วนคู่สุดท้ายไปดูเกมระหว่างไมนซ์กับโบคุมโบคุมทีมเยือนเนี่ยคือทีมที่ห่วยที่สุดในบุนเดสลีกา อันดับสามนะครับตอนนี้อยู่ที่สิบหกเพิ่งมีสิบหกแต้ม ส่วนฝั่งไมนซ์เนี่ยอาจจะไม่ได้ดีมากแต่ก็อยู่อันดับสิบสองผมเชื่อว่าลึกๆแล้วเนี่ยวันนี้ไมนซ์ในบ้านต้องเน้นนะครับแล้วก็ฟอร์มในบ้านน่าจะพอเชียร์ได้นะมีชนะโคโลนมีเสมอแฟรงก์เฟิร์ตแล้วก็มีเสมอไลป์ซิกได้นะครับส่วนโบคุมนอกบ้านไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับนัดที่แล้วก็แพ้เลเวอร์ไป ศูนย์สอง แล้วก็เจอดอร์ทมุนด์ก็แพ้ ศูนย์สาม ผมว่าวันนี้ไมนซ์ขี้หมูขี้หมาต้องชนะให้ได้นะครับแล้วก็น่าเชียร์ไปที่เจ้าบ้านนะแค่ชนะก็ได้เฮแล้วคู่นี้เชียร์ไมนซ์นะครับวันนั้นสามคู่คลิปนี้เนี่ยเซเรียอาอิตาลีชอบอตาลันต้าครับยิงกระจุย ส่วนบุนเดสลีกาเยอรมันชอบไปที่ยูนิโอนเบอร์ลินนะครับแล้วก็ชอบไปที่ไมนซ์นะครับฝากไว้สามทีมนะฮะแล้วก็ย้ำอีกทีนะครับใครชอบคอนเทนต์วิเคราะห์บอลแบบนี้ฝากกดไลค์กดติดตามช่องทางบอลด้วยนะครับทั้ง Facebook YouTube แล้วก็ TikTok ชื่อเดียวกันเลยนะครับทางบอลภาษาไทยนะทอทหารสระอางองูแล้วก็บอใบไม้อ่างอลิงทางบอลนะครับเอาวันนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่พรุ่งนี้ สวัสดีครับ
รับทรรศนะฟุตบอลแบบจัดเต็ม at ที บี แปดเก้า